แม่สิไปทายแม่ลำเอาผ้าขึ้นเต้น เอาผ้าขึ้นเต้น จะไปเฮ็ด เต้นเอาผ้าขึ้น เอาปกติก็ได้ จดพอ ตกตับมันกิน
แม่
ฮะ
บอแบะบอแบะบอแบะเต้นบอวะ บอแบะบอ
รถสิล้มทับเด้
เต้นมานี่แม่ก้อยคิดไปแน่
มาเบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งยายลำฉาบปูนเถอะ
เต้นมานี่
สัมภาษณ์ยายลำดู ยายลำเมื่อยบ่
เหนื่อยบ่
เมียตัวเนาะ
สัมภาษณ์แม่ลำ
แง่แง่อยู่บนมือ เออเอาคู่ไปไว้ยังไง เฮ็ดบนมือเนาะกับเมียตัวคนน่ะ
อันก็ขึ้นทำนี่พออันบ่แม่
พอพอล่ะมันมึงมาเบิ่งทางนี้มันสูงคักเลย
คือครั้งนี้มันคือเป็นตำๆเด็กน้อยก็โดดปีนได้คือเก่า
ดินเนาะ พ่ออยู่นำจับใส่อยู่
น้ำมาจับ
ใส่อ๋อเอาเป็นนั่นครึ่งเงิน ครึ่งใส่ทั้งเทิงบ่
นี่นั่นคือของยายโสดิ
อ้อม อ้อม
อ๋อ
จิ้วจริงจริง
เอาแบบ บ่แบบนั่นก็ได้
จิ้วจริงจริง จิ้วจริงจริง
ตัวอยากมีส่วน
จิ้วจริงจริง
ร้องเพลงได้ไหม
จิ้วจริงจริง จิ้วจริงจิ้วจริงจริง จิ้วจริงจริง
เดี๋ยวมันก็เมินลงตกลงไปนั่น
จิ้วจิ้วจิ้วจริงจริง
ยายวานลูกยายวานยายวาน
จิ้วจริงจริง
เฮ้ยไปเอานั่นมาให้แม่ดู
เนี่ย
จิ้วจิ้วจิ้วจริง
เอาก้อนดินปูมาให้แม่ดูนะ
จิ้วจง
โอ้ยสิล่มแล้วมีดก็แห้งง่ายเธอเลยอยู่
จิ้วจงใจ
จะซื้อจะกด ซื้อเป็นอีหยังรุ่น
จงใจ จิ้วจิ้วจิ้วจงใจ จิ้วจิ้วจงใจ
เป็นยังต้องเอานั่นคืนน้ำ
จิ้วจิ้วจง
คือมันซื้อแต่มันก็บ่ซื้อ
จิ้วจงใจ จิ้วจิ้วจิ้วจงใจ
มันซื้อมันก็บ่ซื้อให้
จิ้วจงใจ จิ้วจิ้วจง
ที่ฉาบน้ำบ่เนี่ย
มันซื้อปูนเลยสามมัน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 ค่ะ สาบช่องละ ช่องละถุงอย่างนี้
ทุนเท่าไหร่
จิ้วจงใจ
ปูนสามร้อยยี่สิบ
มันสิมื่นเด้ออกมาลูก เพียเพียเพียออกมาเพีย
จิ้วจงใจ
อุ้ย
จิ้วจิ้วจิ้วจงใจ
จากเพลงยัง
จิ้วจงใจเห็นเด็กน้อยน้อยจิ้วจงใจ
ผู้น่ะบักเต้น นอนอยู่อู่สำบายใจ
จิ้วจงใจ จิ้วจงใจ
มันนอนเว้าอยู่ผู้เดียวมันเป็นบ้าบ่บักเต้น ผู้น่ะ
พ่อไปเอาน้องหานม
แม่
น้องเอกกินนมเที่ยแล้ว
เสร็จไปเดี๋ยว
อ๋อ
น้องเอกกินนมเที่ยแล้ว
เสร็จ
แม่ก็บอก
มัน
น้องเอ๋กินนมเท่าแล้ว
ไม่ได้กิน
ลืมฟองไม่ได้กินเลย
บัว จง
พ่อเลี้ยมันคือมือเงินไหลอยู่ ฮะคือว่ามันซื้อให้กิน
ชิงจงได้ ชิงจงได้
จากอีหยัง
ชิงจงได้แม่เสร็จได้ไป
มา เอาแม่เพชรแม่ลำกออิดอยู่เนี่ยเบิ่ง
จิ๊ก
หนูก็อยู่ซื่อๆมาเนี่ยหึ
ชิงจงได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายเรียนบ่ทันมาแต่ชุมแพนมาเนี่ย
หึ
อืม